นี่นายว่าไหมว่าหมูเนี้ยงานมันเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย พวกเราต้องไปหาใครสักคนมาช่วยแล้วแหละฉันไปก่อนนะ โอ้ดูก่อนสิมาช่วยฉันก่อนไหมล่ะก่อนอื่นน่ะเอาดำนายทำอะไรตรงนั้นน่ะ แย่แล้วเพื่อนฉันดันไปแอบรู้ความลับของบอสแย่แน่ๆเลยแย่แน่ๆไอ้พวกลูกกระจอกทั้งหลาย มาตรงนี้เดี๋ยวนี้ใครที่บังอาจเข้าไปลื้อโต๊ะทำงานของฉันถ้าพวกแกไม่ยอมรับฉันจะไล่ออกทั้งหมด เออบอสครับผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับบอส จะมีคนยอมรับไหม อย่าให้ฉันต้องโมโหไปมากกว่านี้นะ เจ้านายบอสเป็นอะไรนะ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะเหมียวเราแค่มาเที่ยวที่ทำงานพ่อทำไมบอสต้องโกรธลูกน้องขนาดนั้นด้วยล่ะ เหมียวว่าบางทีบอสอาจจะไม่ได้กินข้าวเย็นมานะ นี่แม่หนูคนนั้นน่ะรีบมานี่แล้วเข้าพนักงานทุกคนเขาเริ่มทยอยออกไปแล้วนะถ้าเธอยังอยู่ที่นี่ต่อไปเนี่ยฉันไม่ขอรับรองความปลอดภัยของเธอนะ แล้วพ่อล่ะ ไม่ต้องห่วงพ่อเธอหรอกพ่อเธอออกไปทางประตูนั้นแล้วรีบไปเข้านะแม่หนูเอาแมวไปด้วยล่ะ เออเออเออติดรีบไปเร็วเข้าสิเออรีบไปเร็วเข้าเจ้านาย ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในช่องลึกลับนี้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าบอสไปโกรธอะไรใครมาทุกคน อ่าเหมียวก็ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองจ้า วันนี้นะคะพี่ซีก็พามาตะลุยในด่านบอสสุดโหดนั่นเองไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าน้องคนนั้นไปรู้ความลับอะไรของบอสเข้า อืมนั่นนะสิเจ้านายมันต้องเป็นความลับสุดยอดแน่ๆเลย ใช่แล้วล่ะครับมันคือความลับสุดยอดมากซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า แล้วไม่มีใครรู้แล้วใครไปล่วงรู้ล่ะเนี่ย เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็มีน้องๆมาร่วมหนีผจญภัยกับเราด้วยในวันนี้โอเคไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครไปทำอะไรเขาเขาถึงได้โกรธเราขนาดนั้นน่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะพี่ซีต้องพยายามออกจากบริษัทแห่งนี้ให้ได้ โอ้โหแมปนี้นะคะสวยสดงดงามมากๆเลยดูข้างหน้าสิเหมียวซังมันคือปากกาลูกลื่น เออใครตายอยู่ตรงนั้น <laughs> ไม่อาจรู้ได้ค่ะ โอเคปลอดภัยนะคะตอนนี้เรียบร้อย เร็วเข้าแม่หนู ไม่งั้นบอสจะโกรธเอานะ ข้างหน้าเนี่ยเป็นกาแฟที่บริษัทได้สั่งทำ โอ้ ฉันโดนบอสถีบตกลงมาค่ะ มีคนตกลงไปด้วยนะเนี่ยดูสิคะสภาพศพ ฉันยังไม่ตาย <laughs> โอ้เดี๋ยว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 จริงๆแล้วนะคะเอ่ออันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นช็อกโกแลตที่แข็งตัวแล้วนะเราถึงได้กระโดด ทับมันได้เนี่ยถ้าเกิดมันยังไม่แข็งตัวนะคะรับรองเลยว่าตัวพี่ซีจะต้องพองพุพองแน่นอนเพราะว่ากระโดดลงไปในน้ำร้อนนั่นเองนะคะบรรยากาศสดสวยงดงามมากๆเลยค่ะอุ้ยฮึบเรียบร้อย ยาฮูไปกันเถอะเหมียวกลับบ้านกันดีกว่า <laughs> นี่พวกเธอคิดว่าพวกเธอจะหนีฉันพ้นเหรอ ฝันไปเถอะพวกลูกน้องอย่างพวกแกน่ะไม่มีทางหนีฉันพ้นหรอก เร็วเข้าทุกคนทางนั้นคือทางออกผมได้ล็อกประตูปิดบอสไว้แล้ว โอ้ยตอนนี้บอสโกรธมากๆเลยนะคะอุ้ยดูข้างในนี้ดิอะไรกันอะช่วยฉันด้วยฉันถูกขังอยู่ที่นี่บอสขังฉันไว้ที่นี่เออเจ้านายไปช่วยเพื่อนก่อนเหมียวเราจะช่วยเขายังไงล่ะ เออไม่รู้ ไม่เป็นไรนะเพื่อนเดี๋ยวพวกเรากับ midori เนี่ยจะไปหากุญแจแล้วก็มาปลดปล่อยพวกนายเองแต่ว่าไม่รับปากนะถ้าหาไม่เจอนายก็ต้องอยู่ตรงนั้นไปก่อนจนกว่าตำรวจจะมาจับบอสน่ะ พี่ฮะเรารีบไปกันเถอะฮะเออเจ้านายตกแล้วระวังด้วยพี่ฮะกระโดดให้ดีๆสิฮะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะคะต้องกด control ค่ะฮึบโอเคไปในเวลาห้าสี่สามสองอึ๊บ ไม่รอดสินะใจเย็นเหมียวใจเย็นมันติดมันติดติดอะไรโอ้โหดูดิ ฉันยากเย็นยากยากลำบากมากๆเลยนะคะโอเคเรียบร้อยไปเรียบร้อยค่ะไต่กล่องไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าเราจะต้องขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปที่ไหนสักที่นั่นแหละ <laughs> ฉันไม่รู้อะไรเลยโอ้ยดูดิ ข้างหน้านั้นจะเป็นอะไรนะคะเราตามน้องหมวกสีเขียวไปเลยดีกว่าค่ะโอ้โหดูสิ บอสจะให้พวกเราทำจริงๆเหรอครับมันจะไม่รุนแรงไปหน่อยแล้วครับบอส ฉันต้องการให้พวกแกทำอย่างนั้น อย่าเถียงฉันสิ ได้เลยครับบอสพวกเราจะจัดการพวกคนเหล่านั้นให้หมดให้สิ้นซากไปเลยครับบอสดีมากสมแล้วที่เป็นลูกสมุนของฉัน อืมเจ้านาย แย่แล้วแหละเหมียวอ่ะได้ยินเขาพูดกันด้วย เหมียวได้ยินว่าอะไรอ่ะ เหมียวได้ยินว่าเขาจะจัดการใครสักคนเนี่ยแหละ หวังว่าจะไม่ใช่พวกเรานะเจ้านาย เออเหมียวฉันว่าเขาน่าจะจัดการพวกเราเนี่ยแหละ ทำไมล่ะ เออก็ไม่มีใครรู้นะสิ ว่าแต่เหมียวอ่ะได้ไปทำอะไรเขาหรือเปล่าล่ะ เหมียวไม่ได้ทำอะไรเลยนะตั้งแต่มาที่ทำงานของคุณพ่อเหมียวก็อยู่กับเจ้านายตลอดเวลาไม่เป็นไรนะเหมียวซังรีบไปข้างหน้ากันเถอะเร็วเข้า ตามนกแก้วสีฟ้าไปเลย เหมียวซังตามมาเร็วสิ เร็วเข้าสิครับผมอือหือตอนนี้นะคะเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วนี่มันที่ไหนเนี่ยโอ้โหดูข้างหน้าสิคะ แม่เจ้า <laughs> นี่มันบันไดใช่ไหม บันไดอะไรเนี่ยเฮ้ยขอตัดไปก่อนแล้วกันนะคะ มันช่าง ยาวไกลเหลือเกินโอ้โหลงไปกี่ชั้นคะเนี่ย โอเคค่ะพี่ซีขอข้ามตอนนี้ไปเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลายู และแล้วเราก็ลงมาถึงชั้นล่างนะคะโอ้โหทางออกอยู่ล่างสุดเลยทีเดียวเชียว โอเคตอนนี้อยู่ในลานจอดรถแล้วค่ะ เจ้านายเราจะไปที่ไหนกันก็กลับบ้านไงเหมียวบ้านเราอยู่ข้างหน้าแล้วนี่พวกแกคิดว่าพวกแกจะได้กลับบ้านจริงๆเหรอ <laughs> ฝันไปเถอะโดนขังซะเลย เนี่ยมันล็อกกุญแจอยู่ตรงนี้อะ แล้วพวกเราก็ถูกขังอยู่ที่นี่มาแล้วหนึ่งชั่วโมงเราจะทำยังไงกันดีล่ะทีนี้ ผมว่าเราควรจะสำรวจบริเวณรอบๆนะคะพี่ ดูสิข้างบนเนี่ยมันมีช่องอะไรก็ไม่รู้รีบเข้ามาเลยครับ เร็วๆเข้าสิเหมียวซังรีบตามมาเลยโอ้โหมันมาทะลุอีกห้องหนึ่งนะคะวุบลงมาเรียบร้อยค่ะ นั่นไงนั่นไงฉันเห็นแล้วข้างบนนั้นน่ะมันมีอะไรบางอย่างที่จะไขได้นะ อะไรเหรอโอ้ยมันมีกุญแจอยู่บนนี้ค่ะ เรียบร้อยพี่ซีเก็บกุญแจแล้วนะคะโอเคเราต้องกลับไปที่เดิมค่ะ โอ้ยดูดิน้ำท่วมนะคะโรงงานแห่งนี้ใกล้จะเจ๊งแล้วแน่ๆเลย เจ้านายระวังตัวด้วยโอเคใจเย็นนะเหมียว ตอนนี้นะคะเราก็เดินไปตามทาง แล้วก็สำรวจบริเวณโดยรอบนะคะมีแต่ความว่างเปล่า <laughs> มองไปทางซ้ายก็เป็นช่องลมโอ้โห ดูนะคะน้องๆมีเพียบเลยเอาละไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ได้เวลาผจญภัยแล้วค่ะเรียบร้อยยู เนี่ยไขเลยไขเลยลองไขดูเลยนะ midori โอเคไขดูนะคะออกด้วยอุ๊ยออกได้แล้วออกได้แล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะโอ้โหดูเหมือนว่าเราจะออกจากบริษัทอันนั้นไม่ได้แล้วนะคะ แต่ดูข้างหน้าสิคะมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ฉันบอกแล้วไงว่างานนี้ห้ามพลาดนะ ผมขอโทษครับบอสต่อไปผมจะไม่พลาดผมรับรอง ฮึแกลองพลาดดูสิถ้าพลาดอีกทีฉันเด็ดหัวแกทิ้งแน่ อ่าเจ้านายเหมียวแอบได้ยินเขาคุยกันว่าเขาจะเด็ดหัวเรา นี่รีบลงไปเร็วด่วนเลย ตรงนั้นน่ะมีทางออกอยู่ เออเมื่อกี้เพิ่งจะโผล่ไปบนดินเอง โอ้โหตอนนี้นะพี่ซีก็ได้หลบหนีมาทางท่อน้ำโอ้โหดูสิคะ ข้างล่างนี้นะคะเป็นน้ำที่มาจากสารเคมีค่ะ โดนนะคะจะต้องพิการอย่างแน่นอน เออไม่น่าจะพิการนะเจ้านายน่าจะตายเลยแหละ <laughs> เร็วพวกเราเร็วพวกเรารีบไปกันเถอะก่อนที่บอสจะตามหาพวกเราเจอ อ่ะเจ้านายนั่นพี่หมีนี่ใช่แล้วล่ะเหมียวพี่หมีก็คงจะมาเยี่ยมคุณพ่อที่บริษัทด้วยน่ะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราไต่ท่อน้ำทิ้งไปก่อนนะคะตอนนี้พี่ซีก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครไปทำอะไรให้บอสโกรธได้ขนาดนั้นน่ะ ฮึบเรียบร้อยค่ะโอ้ยเพื่อนตายคาหน้าเลยนะคะเนี่ย เจ้านายข้างหน้ามีก้อนหินด้วย เหมียวซังใจเย็นๆนะโอ้โห ดูสิคะ มันก็ปิ่มๆนะ <laughs> มันต้องกระโดดดีๆแบบดีๆเลยอะ่ะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะให้พี่หมีไปก่อนค่ะ เพราะว่าพี่ซีนะคะชอบโดนผลักอยู่เรื่อยเลยไว้ใจไม่ได้เลยทีเดียวเชียว กับการที่เดินแล้วมันเบียดกันนะคะทำให้ตายได้ง่ายๆเลยฮึบเรียบร้อย โอเคค่ะผ่านไปได้ด้วยดี อืมเพื่อนเป็นอะไรเออเพื่อนน่าจะโดนน้ำอมฤตรายนะ ตายคาหน้าเลยนะคะโอเคไปเลยค่ะต่อไปเลย ฮึบ อันนี้น่าจะเป็นเศษตึกถล่มเนาะเหมียวซัง อืมเร็วๆเข้าเจ้านายก่อนที่มันจะถล่มไปมากกว่านี้ เดี๋ยวก่อนกะก่อนสิ <laughs> โอเคเรียบร้อย เหมียวซังพี่หมีบอกว่าเราต้องรีบออกที่นี่ให้เร็วที่สุดนะ โอเคกระโดดข้ามไปเลยค่ะ <laughs> ในเมื่อรีบนะคะพี่หมียืนนิ่งอยู่ไปแล้วพี่หมีรีบตามมานะคะ นกแก้วสีฟ้านำไปก่อนเลยนะ โอ้ ดูข้างหน้าสิคะเหมือนว่าเราจะต้องเดินไปหรือเปล่าพี่ซีไม่แน่ใจนะอุ๊ยมีห่วงยางใช่แล้วแหละมันมีห่วงยางอยู่นะรีบขึ้นห่วงยางแล้วล่องลอยลอยล่องไปเลยนะเร็วเข้า โอ้ดูนะคะทุกคนตอนนี้ต่างแย่งชิงห่วงยางกันค่ะเอาละตาของพี่ซีแล้วนะ โอเคพี่ซีจะไปดักตรงนี้ค่ะเอาละเหมียวเตรียมตัวผจญภัยเออเออโอ้โหโอ้โห ขึ้นยากเหลือเกินโอเครออันใหม่รออันใหม่พี่ขอก่อนนะจ๊ะหนูโอ้โหได้แล้วค่ะนั่งได้แล้วยาฮู สนุกจังเลยอ้า <laughs> หัวทิ่มเลยนะคะโอ้ย โอเคน้ำนี้นะมันโดนได้โอ้โหถ้าโดนไม่ได้รับรองเลยว่าด่านนี้เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะคะโชคดีที่มันโดนได้นะโอเค เอาแหละเรามาวิ่งแข่งกันดีกว่านกแก้วสีฟ้าได้เลยครับเพ่ได้เลยครับเพ่โอ้โห ยาฮูสนุกสนานเพลิดเพลินมากๆเลยนะคะเจ้านายเขาเป็นอะไรเออผมสบายดีครับ <laughs> เมื่อกี้นะคะหัวขมำไปเลยไม่เป็นไรนะรีบกลับมานะคะโลกให้อภัยแล้ว เจ้านายก็โอ้โหตอนนี้พี่ซีไต่ท่อขึ้นมาแล้วนะคะ เร็วเข้ารีบหนีไปซะ หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเธอแน่มากเลยที่หนีพวกฉันมาอยู่ถึงจุดนี้ได้น่ะ เจ้านายฮะให้ผมตีมันด้วยกิ่งไม้นี่เลยไหมครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกน้องของฉัน ส่งของที่ฉันต้องการมาให้เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากให้ใครเจ็บตัว ส่งมาสิ เจ้านายส่งอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันเนอะเหมียวส่งอะไรอะคะ ถามเจ้ากล่องของขวัญนั่นดูสิ เออเออผมไม่รู้นะครับเออหนีกันเถอะโอ้ยไม่รู้นะคะว่าเราไปทำอะไรให้เขาโกรธขนาดนั้นน่ะ ใครนะคะไปเอาอะไรของเขาไปหรือเขาโกรธอะไรเรานะคะแต่ตอนนี้เนี่ยพี่ซีขอหนีก่อนแล้วกันค่ะ หุยน่ากลัวมากๆเลยถึงขั้นเอาปืนจ่อกันแล้วอะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะหวาดเสียวสุดๆเลย โอเคตอนนี้มันวิ่งเร็วมากๆนะคะพี่ซีจะต้องทำให้ได้ค่ะฮึบเรียบร้อย เร็วเข้าพวกเราไม่งั้นน่ะโดนยิงหัวแน่โอ้ย ใจเย็นใจเย็นมันค่อนข้างจะลื่นนะคะไปเถอะโอ้โห โอเคสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยกระโดดไปเลยค่ะกระโดดไปเลยยาฮูเรียบร้อยเรียบร้อยอ้าอ้าอ้า เกือบตก เจ้านายอ่ะเกือบตกแล้วนะเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้นะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมเอาไว้หมดแล้ว วางอาวุธซะ เออเออผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับอย่าจับผมเลย นายไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดถ้าจะพูดให้ไปพูดในศาล ยิงเขาเลยดีไหมพี่หมี เออจะดีเหรอน้องแมว อ่ะงั้นพี่หมีก็เก็บปืนซะสิ เออพี่แค่เอาปืนขึ้นมาโชว์เขาเองนะ เอออย่าทำผมนะครับอย่าทำผมผมผิดไปแล้ว ตอนนี้สถานการณ์ได้สงบลงแล้วนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทางเราเนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์คอยบริการอยู่ด้านบนดาดฟ้านะครับถ้าจะขึ้นไปเนี่ยก็ขอให้ระวังด้วยนะครับ อ่าเร็วเข้าพวกเรารีบกลับบ้านกันเถอะ ตามมาเลยเหมียวซังตามมาเลยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้นะคะพี่ซีก็จะต้องขึ้นไปบนดาดฟ้านั่นเองค่ะเห็นคุณตำรวจบอกไว้ว่านะคะมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบนด้วยแหละเอาล่ะเราขึ้นไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า โอ้สูงมากเลยนะเนี่ย เอาละครับทุกคนเชิญขึ้นบนเฮลิคอปเตอร์เลยผมจะพาทุกคนไปส่งที่บ้านเอง ระวังด้วยนะครับเครื่องฮอเนี่ยมันแรงใช้ได้เลย รีบๆขึ้นไปสิฮะเร็วๆเข้าอืมเหมียวซังขอทำใจสิบวินะ เร็วๆเข้าครับตอนนี้กำลังจะออกแล้วถ้าไม่ขึ้นตอนนี้เนี่ยผมจะปล่อยคุณทิ้งไว้ที่นี่นะครับ ฮะงั้นรีบขึ้นไปเลยเถอะห้าสี่สามสองกระโดดเลยนะเจ้านายโอเคฮึบโอ้ยสูงมากๆเลยนะคะ ทุกคนกระโดดลงไปแล้ว เอาไงเดียวเหมียว พี่ฮะดูเหมือนว่าเราจะต้องกระโดดลงไปนะคะโอเคค่ะเราจะต้องกระโดดลงไปนะคะแต่มันสูงมากๆเลยนะเนี่ยโอเคโดดเลยฮึบเรียบร้อยค่ะโอ้โหและแล้วนะคะเราก็เดินทางมาถึงโดยสวัสดิภาพโอ้โหเป็นอะไรที่สนุกสนานเพลิดเพลินมากๆเลยนะคะถ้าชื่นชอบแบบนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้ตามลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะสนุกสุดๆไปเลยเจ้านายเราเจอดำด้วยแหละ พี่ฮะผมมาคิดถึงพี่มากๆเลยเหมียวซังฉันคิดถึงเธอมากๆเลยนะ เอ๊ะเหมียวซังก็คิดถึงดำเหมือนกันนะจุ๊บจุ๊บรักนะโอเคถ้าชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครรักนะจุ๊บจุ๊บ เจ้านายขับดีๆอย่าทำเพื่อนเหมียวตกนะเหมียวซังฉันมีอะไรจะบอกนะอะไรเหรอ ฉันขับยานลำนี้ไม่เป็นนะสิ ว่าแต่ดำไปรู้เรื่องอะไรของบอสเข้าล่ะ เออฉันก็แค่รู้มาว่าบอสชอบกินกล้วยมากๆเลยอะไม่คิดเลยว่าเรื่องมันจะใหญ่โตขนาดนี้ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะน้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยน่ารักสุดๆเลย เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้เป็นเพื่อนกับเหมียวไงกดเลยกดเลยแล้วดูคลิปนี้หรือยังล่ะสนุกนะจะบอกให้กดเป็นเพื่อนกันตรงนี้นะอย่าลืมแชร์ให้เหมียวด้วยนะจ๊ะ